กวักมรกตด่างนะครับ กระถางนี้นะฮะมีอยู่2ต้นนะครับ นะฮะ ต้นที่หนึ่งนี่มีอยู่6ใบนะครับผมนี่ต้นที่หนึ่ง นะฮะด่างนะครับด่างสวยต้นที่สองนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ใบนะฮะ นะครับผม ก็ รากเดินดีแข็งแรงมีหัวนะฮะต้นนี้นะครับผม นะฮะก็ ลองพิจารณาดูนะครับ สวยมากนะครับสวยมากแข็งแรงดีฮะ นะครับ ไม้อยู่บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์อำเภอเมืองสามารถนัดรับได้นะครับ นะฮะก็เบอร์ติดต่อนะครับ 061-4639956 นะครับ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะครับผม